一人でも行くよ。死にたくなっても声が。
สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกท่านนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะครับคลิปนี้คุณก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยกับผมคนเดิมนะครับฆราวาสผู้ใฝ่รู้ครับผม คลิปนี้นะครับก็กลับมาพบกันในวันหยุดสุดสัปดาห์วันอาทิตย์หรรษาสำหรับทุกคนนะครับมันก็หรรษาสำหรับผมนะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยผมคิดว่าวันอาทิตย์เราต้องมาลงคลิปอะไรสักอย่างหนึ่งดีกว่าให้คุณผู้ชมนะครับ บางคนเขาอาจจะตั้งหน้าตั้งตารอคลิปจากช่องเราอยู่นะเออวันนี้เราไม่ได้ลงหมากเด็ดแต้มเซียนหรอกเพราะว่าหมากเด็ดแต้มเซียนเนี่ยมันลงเมื่อวันศุกร์ใช่ไหมเพิ่งลงไปเมื่อวันศุกร์นะครับมันจะลงแบบทีๆเกินไปมันก็ไม่ไม่ดีใช่ไหมลงอย่างอื่นบ้างนะครับ เออคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงเรื่องแบบพื้นฐานความเข้าใจแล้วกันนะครับ ว่าม้าโยงขวาเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงพอดีนะผมเหลือบไปเห็นคุณผู้ชมหลายๆท่านผมเห็นหลายท่านแล้วตลอดสองอาทิตย์สามอาทิตย์ที่มาอยากรู้ความแตกต่างของม้าโยงขวาผมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยเพิ่งเข้ามาเล่นหมากรุกแล้วก็เพิ่งฝึกหมากรุกหรือบางท่านเคยเล่นเป็นอยู่แล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าเอ้ยความเข้าใจพื้นฐานมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูคลิปนี้กันเลยว่าม้าโยงขวาแต่ละรูปแบบมันแตกต่างกันยังไงนะครับและมันใช้ในกรณีแบบไหนอะไรประมาณนี้นะ ผมเชื่อว่าน่าจะมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับก่อนจะไปเข้าคลิปกันผมก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมที่ใจดีร่วมโดเนทเข้ามาสนับสนุนช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้ทุกท่านนะครับในคลิปนี้ก็มีคุณปรินทร์นะครับโดเนทเข้ามา หนึ่งพัน บาทนะครับคุณเอกราชโดเนทเข้ามาห้าร้อยบาทนะครับคุณเสวกโดเนทเข้ามาสองร้อยบาทนะครับถ้าอ่านชื่อผิดผมขออภัยด้วยนะครับคุณ iPhone โดเนทเข้ามาสองร้อยบาทนะครับคุณว่านน้ำโดเนทเข้ามาหนึ่งร้อยบาทนะครับคุณตี้โดเนทเข้ามาหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็เพื่อนๆอีกสามท่านนะครับที่ไม่ประสงค์ออกนามแล้วโดเนทเข้ามาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทนะครับและห้าสิบบาทอีกสองท่านนะครับถ้าตกหล่นยังไงขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ตามนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมสนับสนุนให้ช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะครับเดี๋ยวผมก็จะไปพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงหลายๆอย่างนะครับให้มันดีขึ้นนะเพราะผมยังเล็งเห็นอยู่ว่าช่วงนี้คลิปมันก็ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่าเราลองไปเทียบกับช่องอื่นแล้วนะครับในตลาดของ YouTube อะนะเขาก็มีหลายๆอย่างที่เราไม่มีแล้วก็เทคนิคอีกหลายๆอย่างที่เราไม่มีนะครับผมก็จะพยายามปรับปรุงนะครับให้มันดียิ่งๆขึ้นไปอีกนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับเย้ โอเคครับก็มาอยู่กันที่กระดานจริงนะครับแต่ก่อนจะไปเข้าเนื้อหาเดี๋ยวผมขออนุญาตปูพื้นฐานเรื่องม้าโยงขวากับคุณผู้ชมทุกท่านนิดหนึ่งนะครับสำหรับใครที่รู้อยู่แล้วเนี่ยก็ทนฟังต่อไปนะแล้วก็ เอ่อตั้งใจฟังผมอยากให้คุณผู้ชมทบทวนไปในตัวด้วยเผื่อบางอย่างบางสิ่งเรายังขาดหายไปนะครับจะได้มีความรู้เพิ่มเติมนะครับ ม้าโยงขวานะเป็นหมากในลักษณะนี้ครับก็คือเป็นม้าตัวล่างนะครับแล้วก็เยื้องนะครับไปผูกกับม้าตัวบนซึ่งม้าตัวบนมันจะอยู่ทางด้านขวาอยู่ที่ตาอะไรวะเนี่ยชอชิงสามนะครับด้านขวาผมคือตัวนี้นะด้านซ้ายมือของผมคือด้านขวาของคุณเออประมาณนี้ อันนี้คือม้าโยงขวาม้าโยงขวาเนี่ยมันมีข้อดีก็คือว่ามันเหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะครับทุกคนเลย เอ่อวินหน้าปากซอยเพื่อนข้างบ้านสาวข้างบ้านแล้วแต่นะครับมันเหมาะหมดเล่นออนไลน์ก็ได้นะครับสนามแข่งเขาก็ใช้กันคือที่ผมบอกว่ามันเหมาะกับทุกคนนะครับเพราะว่าง่ายๆเลยก็คือมันเป็นหมากที่สไตล์แบบกึ่งรับกึ่งบุก แล้วถ้าเกิดว่าคุณเพิ่งเริ่มเล่นหมากรุกเนี่ยผมค่อนข้างแนะนำหมากอันนี้มากคือม้าโยงขวามันง่ายแล้วก็ มีหลายอย่างให้แบบจำจุดจดจำได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็สามารถเอาไปต่อยอดเองได้แล้วก็ มีหลายๆอย่างนะครับเช่นตำรานะคุณไปต่อยอดเองได้หรือการแข่งนะครับเซียนหลายๆคนก็เล่นม้าโยงขวาเป็นหลักนะครับบางคนแบบเล่นจนสุดจัดประหลัดบอกก็มีนะครับคุณสามารถเอาสิ่งพวกนี้ไปต่อยอดไปดูเขาแล้วไปพัฒนาตัวเองได้ง่ายกว่าหมากอื่นๆนะครับตำราก็มีสอนคือวันหนึ่งคุณเก่งแล้วคุณอาจจะไปเล่นอย่างอื่นนะครับคุณอาจจะค้นพบตัวเองว่าคุณเป็นสายบุก บุกหนักจัดหนักจัดเต็มคุณอาจจะไปเล่นม้าซ้ายก็ได้หรือคุณเป็นสายตั้งรับ ตั้งรับเหนียวแน่นตั้งรับจนคู่ต่อสู้ก็เบื่อเบื่อหน้าคุณ คุณก็ไปเล่นม้าเทียมนะครับแต่วันนี้นะครับถ้าคุณเริ่มเนี่ยคุณก็ต้องค้นหาตัวเองก่อนว่าคุณชอบแบบไหนคุณก็ลองดูม้าโยงขวากึ่งรับกึ่งบุกนะครับ ม้าซ้ายเนี่ย ผมขอเสริมนิดนึงคือมันเป็นหมากที่ เน้นไปทางด้านการบุกเป็นหลักนะครับส่วนม้าเทียมเนี่ยมันเน้นไปทางด้านการตั้งรับประมาณนี้นะครับอันนี้ผมขออนุญาตสโคปให้กับคุณผู้ชมนิดนึงนะครับแต่บางคนมันก็เล่นฝืนนะนะบางคนก็มีนะโดยโดยตัวหมากเนี่ย ม้าเทียมมันแบบตั้งรับใช่ไหมบางคนก็เล่นม้าเทียมบุกก็มีอันนี้มันก็แล้วแต่สไตล์แล้วล่ะนะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่เห็นรูปพวกเนี้ยอ๋อตั้งรับอะไรประมาณเนี้ย ก็ถัดมานะครับผมขออนุญาตเสริมต่อเลยนะครับม้าโยงขวานะครับมันก็จะมีคีย์หลักของมันอยู่สามจุดนะครับ ที่เป็นตัวที่เป็นจะบอกว่าม้าโยงขวาชนิดนี้คืออะไรนะครับคือโคนนะครับสองตัว และก็เม็ดนะครับบางรูปนะครับม้าโยงขวามันจะเป็นขึ้นแบบเป็นม้าโยงขวาเม็ดซ้ายอย่างเงี้ยนะครับแต่ส่วนใหญ่เวลาที่เขาเล่นกันเนี่ยก็จะเป็นม้าโยงขวาที่เม็ดขึ้นอยู่ตรงนี้ตา จอจานสามประมาณนี้นะครับซึ่งตาจอจานสามเนี่ยมันก็จะมีจุดหลักอีกคือโคนสองตัว โคนตรงนี้นะครับอันนี้เขาไม่ค่อยเล่นกันนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอันนี้เขาเรียกว่าโคนอะไรสักอย่างหนึ่งโคนสุชาติหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ก็เป็นโคนขุนพลนะครับ ก็ขึ้นตานี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เขาเล่นกันเนี่ยคือเป็นโคนตาแบบ ขอไข่สามนะครับ คือผมไม่แน่ใจนะว่าเมื่อกี้อันนี้โคนสุชาติหรือเปล่า อันนี้ถ้าเกิดว่าใครแม่นพวกชื่อรูปหมากก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ ถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยนะครับ แต่ส่วนใหญ่เขาขึ้นโคนตรงนี้กัน ในคลิปนี้ผมขออนุญาตสอนอะไรที่มันแบบ basic basic แล้วก็ใครๆก็ใช้กันนะครับ สนามแข่งเขาก็ใช้กัน pro player เขาก็ใช้กันเป็นหลักแล้วกันนะครับ ก็คือโคนตัวนี้ ก็ตรงนี้นะครับ ม้าโยงขวาที่มันมีจุดหลักนะครับ ที่มันแตกต่างกันนะครับ ที่เราจะสามารถเรียกเป็นชื่อได้นะครับ ก็คืออันนี้เป็นม้าโยงขวาโคนเทียมนะครับ แบบนี้ และอีกอันนึงก็คือม้าโยงขวาโคนผูกเม็ดนะครับ ซึ่งข้อดีข้อเสียมันก็มีอยู่นะครับ ม้าโยงขวาโคนเทียมเม็ดเนี่ยเขาจะใช้ในเรื่องของการบุก การบุกเป็นหลักนะครับ เพราะว่าโคนตัวนี้มันสามารถเอามาใช้งานได้ค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ข้อเสียมันก็มีก็คือว่า หน้าขุนของเราเนี่ยเราขึ้นไปในทิศทางเดียว ส่วนใหญ่จะเป็นทิศทางเดียวนะครับ ถ้าคุณจะวนขุนมาขึ้นด้านขวามันเสียเวลานะครับ คู่ต่อสู้เขาบุกตีคุณแล้วนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะขึ้นด้านซ้ายมือแบบนี้ เป็นขุนวางนอก ซึ่งการที่แบบคุณเดินอยู่ๆคุณเดินโคนแบบ ป๊าบมาแบบนี้นะ ตั้งแต่ต้นๆเนี่ย คู่ต่อสู้เขาก็จะรู้เลยว่าคุณจะมาตรงนี้แน่นอน เขาก็จะมี ตาเดินนะครับที่เหลือในการปรับเปลี่ยนรูปหมากเพื่อให้เหมาะกับการบุกโจมตีคุณได้มากที่สุด แต่อันนี้มันก็แล้วแต่คู่ต่อสู้ด้วยว่าเขาจะพลิกแพลงใช้กับประโยชน์ตรงนี้ได้มากแค่น้อยแค่ไหนนะครับ แต่มันก็ไม่ใช่คีย์หลักที่มันจะทำให้เกิดการแพ้ชนะหรอก แต่หลักๆก็คือขุนมันยืนได้จุดเดียว ถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นกับตรงด้านซ้ายมือหลบยาก เพราะมันต้องเสียเวลาหลายตากว่าจะมาขึ้นด้านขวามือได้ ต่างกันนะครับ กับโคนผูกเม็ด โคนผูกเม็ดเนี่ย เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะขึ้นขุนวางนอกหรือ ขุนวางในนะครับ นี่มันก็แล้วแต่เราเลย แต่ข้อเสียมันก็มีนะครับ จุดหลักของข้อเสียก็คือว่าโคนตัวนี้จะเอามาใช้ได้ยาก เพราะว่ามันต้องรอเม็ดเดินไปก่อน โคนถึงจะไปตามได้นะครับ คุณผู้ชมน่าจะงงใช่ไหม เดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งเป็น ม้าโยงขวาทั้งคู่เลยแล้วกันนะครับ เพื่อง่ายต่อการอธิบายนะ อันนี้น่าจะเป็นตาเดินที่สิบเอ็ดมั้ง และตรงนี้ตาเดินที่สิบสองขาวเดินหรือเปล่า ถ้าผิดขออภัยนะ เขาจะเรียกตาเดินเนี่ยว่าการแปรขบวนรูปหมาก การแปรขบวนรูปหมากเนี่ยมันก็เหมือนกับเพลงกระบี่ คุณมีเพลงกระบี่อะไรสักอย่างหนึ่งนะ เพลงกระบี่วาลีไหลอะไรเงี้ย เอ่อ อันนี้คือชื่อท่าหลักของคุณ มันก็เหมือนม้าโยงขวา เพลงกระบี่วาลีไหล แล้วก็อันนี้อาจจะเป็นวาลีไหล หนึ่งจุดหนึ่ง วาลีไหล หนึ่งจุดสอง อ่ะ มันจะเป็นแบ่งออกเป็นชื่อท่าซอยเข้าไปนะครับ แต่ม้าโยงขวาเนี่ยมันก็จะมีนะครับ ม้าโยงขวาเบี้ยคู่ริม ม้าโยงขวาโคนก้าวร้าว ม้าโยงขวาเบี้ยบ่อพางนะครับ ม้าโยงขวาปีกอินทรีซึ่งแต่ละท่าแต่ละอย่างมันก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปต้องถ้าเกิดว่าคุณใช้ถูกสถานการณ์เวลาเหมาะสมมันก็จะโอเคนะครับแต่ในกรณีนี้ที่จะเอามาพิสูจน์ตรงนี้ผมขออนุญาตหยิบยกในเรื่องของการแปรขบวนในเรื่องแบบ เบี้ยคู่ริมนะ simple มากนะครับเอ่อในออนไลน์เจอบ่อยหลายๆท่านชอบใช้นะ ก็เบี้ยคู่ริมเดินเข้ามาอย่างนี้นะครับจุดหลักนะครับของเบี้ยคู่ริมคือเขาต้องการที่จะทิ่มเบี้ยใส่ม้าตัวนี้พอใส่ม้าตัวนี้เสร็จม้ามันต้องกระเจิดกระเจิงนะครับตั้งเป็นม้าโยงขวาพร้อมจะบุกไม่ได้ มันต้องกระซัดกระเซไปแบบหลายที่นะครับเช่นตานี้ไหมตานี้ตานี้แบบเนี้ยนะครับ ซึ่งมันทำให้ม้ามันเป็นผีตองเหลืองนะย้ายที่ไปเรื่อยๆตรงนี้นะครับเขาก็เลยแก้โดยวิธีการกินกินเข้าไปนะครับ ถ้าเบี้ยกินตรงนี้ ก็จะไม่ดีนะครับเพราะเอาเบี้ยกินเสร็จคุณจะโดนคู่ต่อสู้เอาเบี้ยล็อก เบี้ยตัวนี้จะเป็นปัญหาในอนาคตนะครับเพราะว่าคุณต้องเอาโคนมายืนแช่ผูกตรงนี้ตลอดเวลาแล้วโคนก็บุกไม่ได้ด้วยเพราะติดเบี้ยเห็นไหม มันจะมีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักหมากรุกก็เลยมีวิธีการแก้นะครับคือเอาโคนกิน อ่า คู่ต่อสู้เม็ดไล่นะครับโคนก็ถอยนะครับตามสเต็ป แต่ยังไม่นอนเจ็บแบบมีสไตล์นะ ส่วนสีแดงมีวิธีการแก้ที่หลากหลายนะครับแต่ว่าผมขออนุญาตใช้วิธีการแก้แบบ ตามที่แบบเมตาการเดินเขาเดินกันเลยนะคือเขาแก้อย่างนี้เขากินดูเชิงก่อนว่าคู่ต่อสู้จะเอาเม็ดหรือจะเอาเบี้ยกิน ก็โดยตักตรรกะปกติคนก็จะเอาเบี้ยกิน พอตรงนี้เสร็จเขาก็จะกินตัวนี้ต่อ กินตัวนี้ต่อแบบอันนี้มันเป็นการกินบังคับเลยนะ บังคับกินนะครับเพราะว่ากินเสร็จถ้าคู่ต่อสู้เอาม้ากินผมสมมุติให้ดูนะเบี้ยตัวนี้ขาดก็จริงแต่เขาจะหาอะไรมาผูกก่อน แล้วเขาก็จะใช้ประโยชน์จากแท่นหมากตรงนี้คือนำโคนส่งขึ้นมา อันนี้คือแผนคร่าวๆคอนเซปต์คร่าวๆของการเล่น โดยปกติแล้วเขาไม่เดินแบบนี้กันนะครับเขาจะเดินก็คือเอาเบี้ยกิน อ่าเบี้ยกิน เบี้ยกินเสร็จปุ๊บนะครับสิ่งที่เขาเดินต่อไปคืออะไรนะครับ ก็ผมไม่แน่ใจนะมันมีหลายตาเดินเช่นเดินเบี้ยตัวนี้นะครับลอยเขาที่เบี้ยสูงแต่ผมคิดว่านะครับ เอ่อจุดนี้ น่าจะเป็นการเดิน น่าจะเป็นการเดินมานะถ้าผมจำไม่ผิดน่าเป็นการเดินมานะครับเพราะกันไว้ให้ม้าคู่ต่อสู้ โดดขึ้นมานะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะอันนี้ถ้าผมจำผิดขออภัยด้วยผมไม่ได้เล่นนานแล้ว แล้วก็สีขาวเนี่ยมันก็มีหลายๆทางเลือกนะครับเท่าที่เห็นคือจะเดินโคนเพราะโคนมันอยู่ในจุดที่ไม่ได้ใช้ มันต้องเอามาปรับตำแหน่ง สีแดงนะครับก็เดินโคนขึ้นมานะครับตาเดินนี้ ขึ้นโคนนะครับ สีขาวก็ ขึ้นโคนนะครับเพื่อเอามาปรับตำแหน่งอย่างที่บอกคือจะเอาโคนมาขึ้นตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็หรือไม่ก็จะหมุนลงมาแล้วขึ้นข้างตรงกลางแบบนี้ ก็ สีแดงนะครับ ขึ้นเป็นเบี้ย ชอชิงหกมาชอชิงห้าครับ ถ้าโคนเรามารับตรงนี้ไม่ทันนะครับ ถ้ารับตรงนี้ทันผมยังโอเคอยู่นะ เอาโคนกินเบี้ยนะครับ คือเราไม่ทิ่มสูงขึ้นไป แต่ถ้าแบบนี้เนี่ย ถ้าเราไม่ทิ่มสูงขึ้นไปนะครับ แล้วโดนกินเนี่ย โคนเขาจะได้ใช้ตาเดินนี้ เขาจะได้ใช้ โคนก็จะขึ้นมาได้ อันนี้คือหลักการเล่นเลยนะ สมมุติเบี้ยมันถูกแลกออกไป เนี่ย โคนจะได้ขึ้นใช้นะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดอ่อน ไหลกันยาวนะครับ โคนตรงกลางเขาจะมาอีกดอกหนึ่งครับ เพราะงั้นเนี่ย เพื่อเลี่ยงปัญหาไม่ให้โคนตัวนี้ใช้ได้เนี่ย เขาก็เลยต้อง ทิ่มเบี้ยขึ้นไป พอทิ่มเบี้ยขึ้นไปเสร็จ อันนี้คือสิ่งที่ สีแดงเขารออยู่แล้ว เขาก็เดินโคนมาตรงๆ หน้าแบบนี้นะครับ คุณจะสังเกตเห็นได้ว่า โคนยังไม่ได้ใช้เลยนะ โคนไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้ผมบอกเลย โคนตัวนี้ไม่ได้ใช้ แต่ถ้าเกิดว่าผมขอบิดรูปหมากเล็กน้อยนะ ถ้าขุนอยู่ข้างนอกเป็นโคนเทียมเม็ด ตาเดินนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือสีขาวเอาโคนขึ้นมาชาร์จ มาชาร์จกับเพื่อนทันนะครับ ขึ้นมาบวกทัน เห็นไหม ความต่างของมัน อันนี้แหละคือความต่างของ ม้าโยงขวาระหว่างโคนผูกเม็ดและโคนเทียมเม็ด ผมไม่ได้บอกนะว่าโคนผูกเม็ดไม่ดี มันแค่ใช้ในบางกรณีที่มัน work และบางกรณีที่มันไม่ work แค่นั้นเอง มันก็ต้องดูหน้างานกันต่อไปด้วย สิ่งที่เราต้องดูก็คือว่า คู่ต่อสู้เป็นใคร เขาถนัดหมากแบบไหน เขาถนัดโคนก้าวร้าวไหม และเราต้องใช้อะไรในการรับ เดี๋ยวผมจะมาสอนในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับ ว่าถ้าคุณเจอตัวนี้คุณรับแบบนี้ ถ้าคุณเจอตัวนั้นคุณรับแบบนั้น จริงๆมันก็ไม่ตายตัวหรอก แต่ว่ามันก็เป็นหลักการคร่าวๆที่ทำให้คุณผู้ชมเอาไปต่อยอดได้นะครับ ผมสรุปให้ฟังเลยนะ เนี่ยคุณเห็นตาเดินนี้ไหม เออ ถ้าเป็นโคนเทียมเม็ด มันขึ้นมาล็อก มันขึ้นมาผูกได้ มันขึ้นมาจัดการตัวเองได้ แต่ถ้ามันเป็น โคนอะไรเนี่ย โคนผูกเม็ดเนี่ย ตาเดินเนี่ย มันยังทำอะไรไม่ได้เลยนะ เช่นเดียวกันนะครับ กับ สีแดง จริงๆแล้วสีแดงเนี่ย ถ้าจะรับ เบี้ยคู่ริมเนี่ย เดินผิดนะ คุณควรเอาขุนมาอยู่ safe safe ด้านนอก คุณควรเล่นพวกโคนเทียมเม็ดอะไรพวกนี้นะ จะรับมือได้ค่อนข้างเยี่ยมยอดมากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเล่นเป็นโคนผูกเม็ดจะรับลำบากนิดนึง มันต้องเสียเวลาเดินขุนประมาณนี้ ถ้าผมเดินผิดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ ใครมีอะไรก็เสริมที่ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมหวังว่าคุณผู้ชมจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน เย้